สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นะคะ อ้ำก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ที่ มุมของฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ก็อีกหนึ่งมุมนะคะ ซึ่งมีโซนนะคะ จัดดอกไม้นานาพันธุ์นะคะ สวยงามมากๆนะคะ สำหรับสาวๆนะคะ อ่ะ น่าจะชอบนะคะ ดอกไม้นะคะ อ้ำก็จะ ถ่ายนะคะ ดอกไม้พันธุ์ต่างๆนะคะ มาฝากให้กับเพื่อนๆนะคะ ได้ดูชมนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆนะคะ ตามอ้ำมาดูนะคะ ว่ามีดอกไม้นะคะ อะไรบ้างนะคะ อ่า ก็จะเหมาะกับสาวๆนะคะ ที่อ่าชอบนะคะ ประเภทของดอกไม้สวยๆ งามๆนะคะ ตามอ้ำมาดูชมเลยนะคะ ตามมาตามมาเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็นี่นะคะ อ้ำก็พาเพื่อนๆนะคะ มาดูชมนะคะ ดอกไม้นะคะ สวยงามมากๆนะคะ สาวๆก็จะชอบนะคะ เรื่องของดอกไม้นะคะ อ่ะ วันนี้มีโอกาสนะคะ อ้ำก็ อ่า มา ดูชมนะคะ กับบรรยากาศนะคะ เต็มไปด้วยความสวยความงามนะคะ ค่ะ ก็เป็นสีสันนะคะ อ่า สีออกชมพูเลยนะคะ อ่า แล้วก็มีดอกทิวลิปนะคะ สีออกสีเหลืองนวลๆนะคะ ค่ะ อ้ำก็ชอบนะคะ ก็ดอกไม้นะคะ สวยงามมากๆนะคะ ก็ถ่ายนะคะ เป็น อ่า วิดีโอนะคะ นำมาฝากให้กับเพื่อนๆนะคะ ได้ดูชมนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นต้นคริสต์มาสนะคะ ก็มีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ใกล้ อ่า เดือน สิบสอง นะคะ ก็จะ อ่า เป็นช่วงของ วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ก็จะเป็นช่วงของเฉลิมฉลองนะคะ วันคริสต์มาสนะคะ ทางห้างก็เลย อ่า จัดตกแต่งนะคะ ก็นำต้นคริสต์มาสสีแดงนี้นะคะ มาประดับนะคะ อ่า รับรองนะคะ อ่า ให้กับเพื่อนๆ หรือว่า หลายๆท่านที่มาเที่ยวชมนะคะ ก็จะได้ถ่ายรูปเก็บไว้นะคะ อ่า แบบสวยงามนะคะ ค่ะ ก็ยังมี อ่า ดอกไม้นะคะ นานาชนิดนะคะ ที่ปลูกเรียงรายไว้นะคะ ตกแต่งด้วยความสวยงามนะคะ ก็ อ่า เผื่อเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวชมนะคะ วันหยุดนะคะ ก็อ้ำก็แนะนำนะคะ อีกหนึ่งสถานที่นะคะ ก็มุมหนึ่งนะคะของ อ่า ห้างนะคะ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ เผื่อว่าแวะเวียนมานะคะ เดินเที่ยวชมซื้อของนะคะ หรือว่า อ่า มาเดินเล่นนะคะ ถ่ายรูปนะคะ กับมุมดอกไม้นานาพันธุ์นะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะถ่ายรูปนะคะ จะเซลฟี่นะคะ เป็นที่ระลึกนะคะ อ่า ก็มาเดินดม เดินชมได้เลยนะคะ อ่ะ นี่นะคะ อ้ำก็ถ่ายมานะคะ มาฝากให้กับเพื่อนๆนะคะ อีก อ่า หนึ่งสถานที่นะคะ เผื่อว่าจะชอบนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ลองมาเดินชมดูนะคะ ดอกไม้นะคะ สวยงามมากๆเลย อ่า ใช่ไหมคะเพื่อนๆนะคะ โดยเฉพาะสาวๆนะคะ แต่ว่าชื่อดอกอะไรอ้ำก็ไม่รู้จักนะคะ เรียกก็ไม่ค่อยจะถูกนะคะ อ่ะ เพื่อนๆก็ลองดูชมเอานะคะ สีสันก็สวยงามนะคะ อ่า ตามนานาพันธุ์ของดอกไม้นะคะ นี่นะคะ สีสันนะคะ อ๋อ สีแดง สีชมพูนะคะ สีเหลือง สีออกส้มๆนะคะ ก็สวยงามมากเลยนะคะ ค่ะ ก็อ้ำก็เก็บบรรยากาศนะคะ สวยงามมาฝากกับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ บ่อยๆนะคะ ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ดูแลคนในครอบครัวของเราด้วยนะคะ แล้วก็คนที่เรารักนะคะ ก็บอกรักกันวันละเล็กละน้อยนะคะ เพื่อต่อเติมกำลังใจนะคะ ให้กันนะคะ ก็จะทำให้ครอบครัวนะคะ แข็งแรงนะคะ โรคภัยนะคะ ก็จะไม่เข้ามาก้ำกายเราเลยนะคะ ค่ะ ก็ดูชมนะคะว่าชื่อต้นอะไรอ้ำก็ไม่รู้จักอีกนะคะ อ่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะกับทุกๆท่านเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูชมนะคะ คลิปหน้านะคะ อ้ำจะนำอะไรน่ารักน่ารักนะคะ มาฝากให้กับเพื่อนๆได้ดูชมนะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะที่ติดตามนะคะ อ้ำกิตติคุณนะคะ กดไลค์กดแชร์ อ่า แล้วก็คอมเมนต์บวกๆ เป็นกำลังใจให้กับอ้ำด้วยนะคะค่ะ ส่วนคลิปนี้นะคะ ก็อยากบอกว่ารักๆทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ และเสริมกำลังใจนะคะ อ่า ก็บายบายก่อนนะคะ